สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน สบายดียามเช้า พอๆ กันคือเก่าพี่น้อง กับสองสาวบัวไลไกลถิ่นพี่น้อง มื้อนี้กะสิพาพี่น้องเข้าหัวเข้าสวนของน้าสาวดอก มาซื้อหมากข้าวโพดนำเพิ่น ซื้อ 10,000 มาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้อง ลาวปลูกหลายหลาย ลาวปลูกไปขาย ขายได้หลายเทื่อแล้วแหละ ลาวก็ดี ขายได้หลายมื้อเลย มื้อนี้ลาวก็ไปขาย เข้าสวน ลักเข้าสวนเขาเจ้า <laughs> เอาไปขายแหน่แล้ว ขายนำแหน่พี่น้อง เพี้ยอยากเข้า ลาวบ่ได้ฉีดยมฉีดยา ถ้าเป็นเงินบาทเอามาซื้อก็ประมาณ 40 บาทพี่น้องเอ้ย กะบ่หลายปานใด เก็บหมากข้าวโพด โตออกงามแหน่บ่งามแหน่ก็มี มันก็ปลูกหลายเติบเลยนี่ งามงาม ปลูกตั้งแต่เกี่ยวข้าวบ่ทันได้แล้ว 3 เดือนแน่นอนนาย 3 เดือนจะได้เก็บเทื่อหนึ่ง
มันบ่ได้คั่วมันเนาะ
บ่ได้คั่ว บ่ได้ข้าว บ่ได้ฉีดยมฉีดยา ป๊าด จนสุดเหล่งเลยของเราเนี่ย พอได้เงินใช้คือว่าหั้นแหละเนาะ พอได้เงินใช้ ตัวออกแหน่ ตัวบ่ออกแหน่ก็มี บางเทื่อตัวมีในบ่มีใน ตัวในห่างก็มี ซื้อสิไปต้มกินพี่น้อง นี่เพี้ยเข้าหลายอีหลี นั่นแหละยังวะ เพี้ยเข้าหลายๆ เห็นนะ มีแต่เพี้ย จนดำหมดเลย จักต้นก่อนนี้ฮอดว่าพันกว่าต้น 2,000 1,000 2,000 ต้นพุ้นแหละเนาะ ได้เติบ เออ ตัวนี้ยังเขียวอยู่นี่ ยังเขียวอยู่
ต้องใส่ปุ๋ยสิ รดน้ำ
หากได้ยังเพี้ยเนาะ เพี้ยหลายขนาดนี้นะ มีแต่เพี้ย
เพี้ยเขา เพิ่นสิจะมันตายอยู่
บ่ส่งสิตาย
โอ้ หลัง ตายบ่
ตายอยู่
ตายแหละ
ตายบ่
แล้วก็คูลงนั่นมาสิ บ่ ตาย
บ้า ถุยน่ะ ปะ
ไป เพี้ยเขา
ปลูกพอได้ขายใส่ พอได้เงินใส่ อันนี้คือตัดถิ่มตัวนี้ มันบ่เป็นบ่
เอา เขาหักเอาแล้วเด้
เออ หักเอาแล้วตัด
ตัด เบิดสิปลูกงัวใส่ตัด
ไปเนาะ เราเก็บให้เลย สิยากมากค่ะ ยังไปกกเยี่ยวกระแดอยู่นี่
เอามาสามปลูกแตง
ตัวออก ตัวบ่ออก
มันก็ปลูกเต็มเบิดแถวนี่
ไผใส่ยางอยู่
ปลูกหลายอาจารย์ จอยแล้วหาหลักมา
หักเอา หักเอาเลยเนาะ เก็บ 10,000 40 บาท บอกดอนว่าเด้ยอดหน่อไม้ว่ะ <laughs> เพิ่นว่าอยากได้หน่อไม้ไว้แกง สองยอดบ่ เออ ให้ดอกมันสุ่ม ผงแล้วก็เต็ม สิงไค ได้ยากซื้อ ตอนนี้เราก็ปลูกข้าวโพดแน่ ปลูกหมากพริก ปลูกเพิ่มพี่น้อง ข้าวโพดนะ แล้วก็ปลูก อันนี้กงโซแฮกับกอไผ่ กระถาง ทางในก็ปลูกหมากพริก พอได้กินแล้ว ไป เมือพี่น้อง ที่หยัง 40 บาทพี่น้อง ได้หลายอยู่ได้ ได้หลายผักอยู่พี่น้อง สอง สอง สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 18 หน่วย 40 บาท 10,000 กีบ โอเคพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้เด้อพี่น้อง อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวย ร่ำรวย
เก็บกระปุกเอากระถังไป
เอาเมื่อยังกระถางถุงก็บ่มี เย็นหน่อไม้ก็บ่ได้ย่าง เอาให้เบิดเด้อชูเอ้ย พากันหมุนเอาหน่อไม้
เทียบลองบ่จัก
ไม่ใช่มึงสิซักเอานะเอา
น่ะ เวลาเนี่ย เอากูไปหาเขียดวานกูไม่รอด
ตก
กูตายลงไว้
นี่เฮ้ยแนงนี่เฮ้ย
โอ้ย
เอาว่าจุบเขาก่อน ไม่ไปบ้านนะก็จังเอ้ย
นี่โอ้ดีเนี่ย รับมาห้องก็
ซับแล้วนะ ซับแล้วขีดขึ้นมาให้ดอนพี่
บุซับนั่นก็ได้แกงเด้อแกง
ดอนได้สิแก ขึ้นไปกินนะชู
มายินเลย
แกงหน่อไม้เด้อบ่
แกงหน่อไม้เนาะอีดอน
โอ้ยเสียมอยู่กันเนาะ
มันบ่ได้สิได้เนาะ
ลูกหมาหล่นเลย
สิได้กินอยู่บ่มื้อนี้บ่
อย่าไปอักคุกนะ
สิได้กินอยู่บ่
กระบซับแก่แล้วตัวมันแก่
แม่
ปาดโต
จะแลดขึ้นเทิงนะ
ยกเอามา
ปาดโตยอดบ่ใหญ่
มันหนาออกเขาได้นะเอา
เอา
อุ่นใส่ มากิน
ยอดบ่ใหญ่ นี่ก็พ่อแกงแหละเนาะสองยอด
เอาเลย
พ่อแล้วไปเอากอเฮานะ
นี่
หลายคน
เขาต้องหาไว้เลยครับ
นี่ไปฮักเอาแนงมัน
ว้าว
เขาต้องหาหมูด้วย
ก็สิมีอยู่แหละ
ก็ตลก กูก็คำท้าย
แต่ตัวมันขึ้นนี่เอาอยู่
ก็อันในข้างๆนั่นนะบ่
คำท้ายกัน
ใช่แล้วไหมตัวนี้
ตัวปัญหา
เออหน่อไม้ลายก็จะไปหาได้ได้
บ่ได้ไปอันดงเนาะ
มันเป็นอะไรก็เป็น
คือแก่แท้ เอ้า ดี
เอา
แต่หักเอาซะผู้ดีขาผู้สิชรุปลงไป
อย่ามันไหลลงหลุม
โอ้ย หลอกคุยดูไปอีกตัวดิ
แกล้งบ่ทงอ่ะ
บ่พอ
บ่พ่อไปเอา
ไปเทิงแล้ว
ไม่มีกับบ่ได้ยัง
จักแล้ว
มันขึ้นสูงหรอไปยัก
มันขึ้นสูงเลยย่าป้า ไปบ่งก้อเฮานะ
ใส่
แล้ว
เนี่ยพี่น้องเมื่อ